ก็ วันนี้มาฟาร์ม PS เนาะ
ค่ะ
อำเภอพนา จากจังหวัดอุบล เพราะได้ข่าวว่ามันที่นี่เขาอร่อย วันนี้เข้ามาเจอของจริงนะคือมันหวานเบนิฮารุกะ อันนี้เท่าที่เคยกินมันหวานมันอบมาเนี่ย สิ่งที่เคยไม่เคยเจอสำหรับสวนอื่นสีสันอาจจะได้เหมือนกันหมด แต่ในเรื่องของรสชาติ ที่นี่มันมีความ มันเค็มนิดนิดนั่นแหละเหมือนใส่เกลือ
เป็นเอกลักษณ์ของฟาร์มเราค่ะพี่
ใช่มันผมก็ยังแปลกใจเข้าใจว่าใส่เกลือ แต่ว่าถ้าใส่เกลือมันจะต้องเค็มจากข้างนอก แต่นี่เนื้อในก็ยังเค็มก็แสดงว่ามันมาจากภายในเค็มทั้งหัว
เค็มนัวนัวพอดีกินใช่ไหมพี่
มัน เอออร่อยอ่ะ มัน หัวใหญ่ๆมันก็ยังเค็มถึงข้างในอ่ะ มันเค็มแบบ มันเค็มธรรมชาติมันเค็ม
มันนัวนะภาคอีสานเขาเรียกว่านัว
เออ
มันกลมกล่อมใช่ไหมพี่
ผมก็ยังงงอยู่ทำไมมันเค็มได้
ค่ะ
หัวใหญ่ๆแบบนี้เนี่ย ถ้าอบดีๆเนี่ยเป็นน้ำผึ้งเยิ้มเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมีเท่าไหร่เดี๋ยวสั่งจองนะหัวใหญ่
โอ้ยขอบคุณเลยค่ะขอบคุณ
เดี๋ยวจองแล้วจองคนไหนไม่ชอบแต่ผมชอบหัวใหญ่เพราะนี่ไงหัวใหญ่
ค่ะ
อร่อยครับ มันที่นี่
ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมพวกเรานะคะ
ขอบคุณครับที่ให้ได้ชิมของดี รสชาติไม่ผิดหวังเลย